มาดูรีโว่งวด 7,700 ตลอดสัญญาครับผมนะฮะได้จ่าเข้มจัดให้เลยครับผมมานี่เลยคันแรกนะครับผมปี 2017 นะฮะเป็นตัว E นะครับเกียร์ธรรมดา 5 สปีดเครื่อง 2.4 นะครับผมล้อแต่ง 1 ชุดครับผมถัดมานะครับอันนี้ก็ปี 17 เหมือนกันแต่ดูโฉมหน้านะครับตัวนี้นะครับได้โฉมหน้าเป็นของตัว Z Edition ฝั่งโน้นนะครับนะรหัสตัว E ปี 17 เหมือนกันนะครับ 470,000 บาทนะครับฟรีดาวน์งวด 7,700 ตลอดสัญญาเหมือนกันอ่ะนะถัดมาอีกหนึ่งคันนะครับนี่เลยโอ้โหอันนี้น่ารอแล้วนะครับโฉมหน้านะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาแปลงมาหรือเปล่านะไม่ค่อยมีความรู้นะฮะรีวิวอย่างเดียวนะครับหน้าเหมือนกันแต่ที่ไม่เหมือนกันคือนี่ครับ โปร่งครับดูโปร่งครับอันนี้โปร่งแคบครับอันนี้โปร่งนี่เบลเลอร์บาร่าเลยใครจะใส่ล้อไม่ต้องกลัวโดนด่านนะครับเพราะว่าโป่งมันรับอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ 470,000 นะครับทำไมราคามันเท่ากับตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่นธรรมดาตัว J นะครับอันนี้รุ่นตัว E เป็นรุ่นรองท็อปนะครับราคาเท่ากันอยากได้แบบไหนมาหาขาจ่าเลยครับผมต่างจังหวัดไม่ต้องมาด้วยบริการไปทำสัญญาให้ถึงที่นะครับผมส่งรถให้ฟรีถึงบ้านนะจ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอนแจ๋ว